แก เราอยากเลิกบุหรี่อ่ะ
สี่สี่
อะไรหรอ
เมื่อวานเนี้ยเราเจอรุ่นพี่อ่ะไปดูดบุหรี่ที่หลังโรงเรียนอ่ะทั้งสวยแถมท่าดูดบุหรี่อ่ะโคตรเท่เลยอ่ะแกผู้ชายก็ผู้ชายเหอะชิดซ้ายไปเลยเราไปลองดูดบุหรี่กันดีป่ะ
เออ เราก็อยากลองอะไรใหม่ๆเหมือนกัน มันคงจะเท่เหมือนที่แกว่าเนาะ
แกลองไปชวนพวกนั้นดูสิเผื่อมันอยากไปด้วย
ต้าต้า เราไปลองดูดบุหรี่กันไหม
เออ
ไปด้วยดิ
ตันไปเขาก็ไปเหมือนกัน
แล้วไปเวลาไหนล่ะ แก้มเราไปเวลาไหนกันหรอ
ไปตอนเที่ยงเที่ยงที่หลังโรงเรียนนะ
ไหนอะของที่เรามาลองอะ
นี่ไง ทำเป็นวัยรุ่นใจร้อนไปได้
มีบุหรี่แล้วทำไมไม่มีไฟแช็กล่ะ
นี่ไง
แหมนึกว่าไม่มีแล้วซะอีกของสำคัญ
ลีลาอยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่จะได้ลองสักที เอาไฟแช็กมานี่
ใช่ เมื่อไหร่จะได้ลองสักที
แกเราเท่เหมือนรุ่นพี่คนนั้นปะ
ก็เท่อยู่หรอกแต่เราเท่กว่า
พวกเธอน่ะเพ้อเจ้อฉันน่ะหากสวยและเท่กว่า
อุ๊ย
พวกแกอวยใส่ตัวเองกันทั้งหมดแหละ ฉันอะเท่ที่สุดละ
เฮ้ยสดชื่นจังเลยเว้ย กลับมาบ้านแล้วค่ะ
จ้า อืมทำไมเอากระเป๋ามาวางไว้ตรงนี้ลูกเนาะฮะ อะไรอ่ะ
แก เราอยากเลิกบุหรี่อ่ะ แล้วว่าบุหรี่มันไม่ดีต่อสุขภาพ มันไม่เท่เหมือนที่พวกเราคิดไว้เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แม่เราจับได้ว่าเรามีบุหรี่อยู่ในกระเป๋าอ่ะ
แกก็ปฏิเสธแม่แกไปสิ ทำไมแกโง่จัง
แม่เราไม่เชื่อ ถ้าเราไม่เลิกอ่ะ แม่เราจะหักค่าขนมและให้ออกจากโรงเรียน เราขอเลิกบุหรี่ได้ไหม
ฉันนั่งฟังแกมานานแล้วนะ ถ้าแกอยากจะเลิกอ่ะแกก็เลิกไปเลย ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนฉัน จะไปไหนก็ไปไปเลย ไป
เอ๊ะจดหมายใครเนี่ย มาขอคำปรึกษาอะไรหรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณครู หนูมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ หนูถูกแม่จับได้ว่าหนูสูบบุหรี่ แม่จะให้ออกจากโรงเรียน หนูไปหาเพื่อนเพื่อขอเลิกสูบบุหรี่ เพื่อนเพื่อนด่าให้หนู ไล่หนูออกจากกลุ่ม หนูจะทำอย่างไรดีคะ หนูกลุ้มใจมากเลยค่ะ
ไหน ลองบอกครูมาสิคะ ว่าทำไมนักเรียนถึงคิดอยากจะลองสูบบุหรี่ สังเกตดูนะ
แกดูสิ ควันเต็มเลย
โอ้ อ่า
แล้วทำยังไงเราถึงจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่แล้วยาเสพติดคะ
ง่ายๆเลยค่ะ น้องต้องใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ อย่างเช่น เข้าห้องสมุด หรือออกกำลังกาย
ตัวเอก
พวกเราเท่ได้โดยไม่พึ่งยาเสพติด เฮ้